อ่ะทีนี้หลังจากที่บอกว่าได้ทำ
ค่ะ ทำรถแล้ว
รถเสร็จแล้วเซฟิโลกับเซฟิโลเปิดประทุนคันนั้น
ครับ
อ่า
นะครับวันแรกที่โจขับเอารถคันนี้ไปที่สนามแข่งตอนนั้นแข่งงาน MMAX ครั้งแรกสนามไหนนะ
สนาม BRC ครับ
BRC เอารถไปที่สนาม BRC ครั้งแรกเลยแล้วไป
ปุ๊บ เห็นพี่ๆ
เป็นเห็นที่พี่เพราะว่าวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโจคือเป็นเขาเรียกนะเป็นเฟชชี่ในวงการ drift
เฟชชี่
ใช่ใหม่น้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่
ใหม่อยู่
มาก
เห็นคนเขาเริ่ม drift กันเห็นเขากำลังสาดกันอย่างเมามันตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกตัวเองเป็นยังไง
ก็อยากทำให้ได้เหมือนเขาอะครับ
ครับ
คืออยากจะแบบอยากจะ drift ให้มันเร็วๆทำยังไงได้ให้มันไม่หมุน
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่างานนั้นเป็นงานแรก
งานแรกเลยครับ
ที่ทำการแข่งขันตื่นเต้นไหมความตื่นเต้นมี
ครับ เวลาเราดูเนี่ยเราชอบที่จะศึกษา
เทคนิค
เทคนิคของรุ่นพี่มากกว่าแต่พอเวลาเราลงไปแข่งเนี่ยมัน คนละโลกกันเลย
ลก
<laughs> มันจะโลกทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างบนรถมันจะเร็วไปหมด
เล่าให้ฟังหน่อยว่าวันแรกเลยครั้งแรกเลยที่กรรมการปล่อยรถโจออกสตาร์ทฟ้าบไปนั่นเนี่ย
ออกไป อ่ะไปซ้อมไปซ้อมเอาไปเอาแค่ไปซ้อมก่อน
อ่า
วันนั้นเนี่ย
ออกไปซ้อมรอบแรก
วันนั้นออกไปยังไงมั่ง
ก็ตกน้ำเลยฮะ
เอ้า
<laughs> ก็ BRC track เขาจะเป็นแบบจะมีน้ำกั้นอยู่ใช่ไหม
มีน้ำมีคลองอ่าฮะ
ฮะแล้วก็แบบเราก็ตกใจ คือเหมือนแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรมันเกร็ง นะฮะทำให้เราดึงเบรกมือหรือว่าจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์มันค่อนข้างจะแบบช้าไปหมดเลย
สิ่งที่เราเรียนมาทุกอย่างที่เราเคยซ้อมมาคนเดียวตอนนั้น
ลืม
ลืม
พับใส่กระเป๋าโยนทิ้งไปเลย
ลืม
อยู่หน้าเส้น
อ่าฮะ แล้วก็อย่างที่บอกก็เลย ครั้งแรกเปิดประเดิมกับซิโร่แบบหนึ่งคนนั้นก็
ใช่ครับ
ตกน้ำเราได้แข่งไหม
น้ำครับ ก็ได้แข่งครับมันก็ตกไม่แรงครับก็เอาขึ้นมาล้าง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 แล้วแข่งใหม่
อ่ะ ก็ขึ้นมาล้าง ครั้งแรกครั้งแรกเขาเรียกว่ามีพอใจกับผลงานหรือเปล่าต้องถามอย่างนี้ดีกว่าผลงานครั้งแรก
ถ้าเกิดครั้งแรกก็ถือว่าโอเคฮะเหมือนเราไปลองสนามมากกว่า
อ่าฮะ
เหมือนไปลองว่าการตื่นเต้นมันยังไงเราต้องไปลองเขาเรียกว่าอะไรควบคุมสติ
อ่า
อ่าฮะเขาเรียกว่าฝึกสมาธิมากกว่า
ก็คือแบบ
ครับ
นะฮะ
ทีนี้พูดถึงถ้าพูดถึงรถคันนั้นพูดถึงการแข่งขันที่ BRC ผู้ชมทางบ้านหรือผู้ชมที่เป็นเรียกว่าเป็นแฟนคลับของโจหรือว่าเป็นแฟนคลับของริฟ
ครับ
จะจำได้กับช็อตหนึ่ง
ช็อตช็อตช็อตหนึ่ง
เผาหมีแพนด้า
ผมว่าแล้วช็อตนี้อีกแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยเผาหมีแพนด้าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ครับ ก็เนื่องด้วยสปอนเซอร์ยางนะฮะทางเจ้าของเขาอยากจะโฆษณา ยางใหม่เป็นยางสี
บอกได้นะบอกได้ให้เครดิตเขาได้
นะฮะยาง อะคิลิสครับเขาทำยางสีมาใหม่
อืม
นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เขาอยากจะให้เราไป burn โชว์เพราะเขาเห็นเราเป็นขา burn อยู่แล้ว
ขาเบิร์น
อ่าฮะ
เราก็ชอบอะไรเงี้ย burn ยางนะฮะชอบมาก ก็เลยเขาทำแมสคอตมาตัวหนึ่งเป็นหมีแพนด้า
อ่าฮะ
แล้วก็นั่งอยู่บนเซฟิโลเปิดประทุนของเรา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ burn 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 เราเห็นว่าควันมันเยอะมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อือฮึ
ดูความร้อนแล้วมันก็ยังไปได้อยู่วืดวืดวืดแล้วก็กดไว้เลยเพราะมันก็สับสามเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สามแล้วก็ burn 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 พอความร้อนเริ่มได้เริ่มได้แล้วก็ไม่เป็นไรอีกนิดนึงแล้วกันให้ได้สัก 120
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ burn burn พอยกคันเร่งปุ๊บวุบ
หมี
วุบเดียวเท่านั้น
วุบที่ขึ้นมานี่คืออะไร
คือมันเป็นไฟจากความร้อนของยางนะครับ
ครับ
คือเศษยางมันออกมากองกันจนแบบเป็นกองใหญ่มากแล้วก็ทำให้มันร้อนแล้วเป็นไฟอะครับ
เศษยาง ร้อนแล้วเป็นไฟ
เรียกว่าเขาเรียกตอนนั้นโจเลยได้ฉายาใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงคือโจเผาหมี
ใช่โจของหมี
<laughs> เป็นช็อตที่เรียกว่าเฮฮากันมากตอนนั้นเรียกว่าฮือฮา
ใช่ฮะไอเรายืนดูจะร้องไห้รถเราไฟไหม้อยู่ทุกคนยืนหัวเราะปรบมือดีใจ
นะครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะเก๋นะการแข่งขันการ
นั่นคือ ค่ะ
drift เนี่ยมันเป็นหนึ่งก็คือการ
ครับ
entertain
entertain ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับแต่วันนั้นนี่ entertain เรียกว่าน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
ใช่ฮะใช่
นะครับ
เผาขนาดนั้น
ครับผม
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฟไหม้
อ่ะ
บอกคำบอกแค่นี้อันนี้เดี๋ยวอบ
อันนี้เดี๋ยวอุบไว้ก่อน ท่านผู้ชมครับ โจคนนี้เป็นคนที่ดวงสมพงษ์กับไฟมาก
มีปัญหากับเรื่องไฟ
มีหมายถึงไฟมากเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนเดี๋ยว
ได้
ครับ
เราไปเล่ากันต่อในเรื่องนี้เพราะมันยังมีประเด็นอีกเยอะ
อ่ะ
ครับ
ก็กับรถคันนั้นก็ทำการซ้อมการแข่งขันไปเรื่อยๆนะครับ ผลงานที่ดีที่สุดกับ Cefiro เปิดประทุนคันนั้น
ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้คันใหม่
คัน
200
ใช่ไหม
ปัจจุบันใช่
อ่า
ตอนนั้นอยู่คลาส B
ครับ
นะฮะผลงานดีที่สุดก็คือได้อันดับหนึ่ง
ครับ
อันดับหนึ่งต่อกันเลยครับสองสนาม
ครับ
อ่าฮะ
ครับก่อนที่จะเปลี่ยนรถนะครับในคลาส B แล้วก็มีอันดับ3ในคลาส
ครับ
A แล้วก็อันดับ4ในคลาส A ครับ
ก็เรียกว่าผลงานไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ครับครับ
วันนี้บอกถึงพอพูดถึงผลงานต้องข้ามไปพูดถึงย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องของวีรกรรมผู้ชายคนนี้เยอะ <laughs> เยอะจริงๆในวงการ drift เนี่ย
อ่า
เขาบอกว่าเขาว่ากันว่าโจเป็นนักแข่งที่ drift แล้ว smoke เยอะสุด
ใช่ครับ
อะไรนะ
ควันเยอะที่สุด
<laughs> โอเคโอเค
เห็นถึงขนาดว่าต้องติดติ๊กเกอร์ท้ายรถไว้เลยตอนนั้นจำได้ไหมไอ้ติ๊กเกอร์ท้ายรถข้อความบอกว่า
จำได้ครับ เดี๋ยวนะ
จำได้นะแต่ต้องนึกนาน
เดี๋ยวจำได้แต่นึกนาน
อะไรสักอย่างอย่าตามควันเยอะอะไรนี่แหละ
อ๋อผมน่าจะเขียนไว้ว่า อย่าตามใกล้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อย่าตามใกล้ควันเยอะอะไรเนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่า
อะไรประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นนักแข่งที่เรียกว่าปกติการให้คะแนนทีนี้พูดถึงไหนๆก็เป็นนักแข่ง drift แล้วถามความรู้นิดนึงผู้ชมทางบ้านฝากถามมา
ครับ
นะครับในวงการแข่งขัน drift เนี่ยเขาให้คะแนนกันยังไง
ก็ให้คะแนนผลัดกันนำผลัดกันตามอะครับ
ครับอันนี้คือหมายถึงในส่วนของ Battle
ในส่วนของ Battle ครับ
อ่า ในส่วนของการ qualify
ครับและในส่วนของการวิ่งเดี่ยวหรือว่าโซโล่
อ๋อการ qualify ก็คืออันดับแรกเลยคือ
qualify
ครับ
line ต้องเก็บ gripping point คือ apex ที่เขาตั้งเอาไว้คือถ้า apex หัวก็ต้องเอาหัวรถมาใกล้ให้ได้มากที่สุด
ครับ
ถ้า apex ท้ายที่เป็นกำแพงเนี่ยก็ต้องเอาท้ายมาชิดกับกำแพง
ท้าย
ซึ่งโจก็ได้ตลอด
ได้ตลอดครับ
ยังดีนะโจยังเก่งกว่าเพื่อนผมคนหนึ่ง clipping หัวมันเอาท้ายเข้า clipping ท้ายมันเอาหัวเข้า
ครับ
อ่ะ
ยังไงหมุนเข้าไปฮะ
หมุน
อย่าเพิ่งพูดถึงชื่อคนนี้เลยเพื่อนผมคนนี้ก็ชื่อมาร์กี้คาร์ลอส
อ๋อ
<laughs> ผมไม่ได้พู
พี่มาร์กนี่เอง
อย่าเมาส์อย่าเมาส์พี่มาร์ค
ดถึงนะ ผมไม่ได้พูดถึงนะมาร์คผมไม่ได้เผาคุณนะ
ดีฮะพี่มาร์กก็เป็นรุ่นพี่ในวงการที่ผมชื่นชอบคนหนึ่งเหมือนกันครับ
เขานิสัยเขาดีนะตอนนี้เขา
นิสัยดีฮะ
ได้ฉายาใหม่แล้วมาร์คปาเกียว
ทำไมฮะ
ไป search Google ดูแมนนี่ปาเกียวกับมาร์กี้คาร์ลอส
โอเค
มันก็เป๊ะพอ
พอพอพอนอกเรื่อง
เราเผาคนอื่นมาเยอะแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ วินาตอนนั้นที่ทำการแข่งขันครั้งแรกตอนนั้นผู้ให้การสนับสนุนเป็นใคร
PTT ครับ
เริ่มต้นมากับ PTT เลย
เริ่มต้นมากับ PTT ครับเกิดมากับเขาเลย
เข้าไปอยู่ใน เข้าไปอยู่ใน PTT ได้ยังไงต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เริ่มแรกเลยนี่ฮะก็คือเราชอบพี่พีทอย่างที่บอกไว้
อ่าอ่า
แล้วพี่พีทเขาก็สปอนเซอร์ PTT อยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเดินเข้าไปขอสปอนเซอร์
ค่ะ
PTT บ้างในวงการของ Drift เนี่ย
ครับ
คันแรกเนี่ย
อือฮึ
ครับ
เขาน่าจะเอ็นดู
อ่าอ่าอ่า
น่าจะให้เรานะ
ครับ
เราก็เลยทำ proposal ยื่นไป
ครับ
ยื่นกับปตทอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็ส่งเรื่องกลับมาว่าโอเคเขาก็เรียกเข้าไปคุยว่าเป็นยังไง
อืม
Drift เขายังไม่รู้จัก Drift นะตอนนั้น
อ่า
อืม
เขาเลยว่า Drift เป็นยังไงมันขับแล้วเป็นยังไงอันตรายไหมอะไรยังไงเขาก็บอกว่ามันเป็นกีฬา entertain ซึ่งตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมาก
อือฮึ
ครับ
นะฮะเขาก็เลยบอกว่ายินดีที่จะให้สปอนเซอร์เรา
ค่ะ
ครับ
ก็ช่วง4 ปีก่อนนี่คือเหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นที่จะ
ใช่ครับ
อือฮึ
มาบูม
ใช่ตอนรถ drift มีไม่ถึง20คันเลยครับ
ใช่
ใช่ตอนนั้น
ช่วงนั้นกระแส drag เริ่มลง drift เข้ามาแทน
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็เลยเข้ากับก็เหมือนกับถ้าว่าแสดงว่าตอนนั้นโจเองก็เป็นที่ว่า drift เป็นกลุ่มต้นๆเลยหรือเปล่า
ใช่เกือบ
หมายถึงว่ากลุ่มต้นๆในกลุ่มของเขาเรียกอะไรนะเหมือนยุคใหม่ของ drift อะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ยุคใหม่ของ drift ในตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยู่ในสกาของทีม
ถูกต้องครับ
PTT ตอนนั้นมีใครมั่ง
คนเดียวเลยครับ
คนเดียว
เดียวๆเลยเป็น
เดียวๆเลยครับ
PTT Alone เป็น Home Alone เลย
คนเดียวเลยฮะตอน
นะครับ
เป็น
นั้นคนเดียว
แก๊งผู้นำเป็นแกนนำของ
เป็นแกนนำ
เป็นแกนนำ
เป็นแกนนำของ
เป็นแกนนำทีม PTT นะครับ
เป็นแกนนำทีม
อ่า
มาให้ครบนะ
PTT ฮะ
อ่าแกนนำทีมพีทีต่อจากนั้นแล้วเป็นใคร
ครับ นะฮะ แล้วมีใครมาอีกมั่ง
ต่อจากนั้นนะฮะก็มี พี่มิก
อืม
อืม
พี่มิกแล้วก็พี่โอ๊ต
ครับผม
อ่าฮะ
ณตอนนั้นนะฮะพี่
ณตอนนั้น
ณตอนนั้น
มิกพี่โอ๊ตแล้วก็มีพี่กี้
ครับพี่มิกก็คือตอนนั้นที่เขาชอบเล่นกันมิกคุงมิกคุง
มิกคุงมิกคุงหงอคง
อ่า
นั่นแหละ
ขี่เมฆขับรถ
ครับ
200 SX สีชมพู
ครับผม
แล้วก็พี่โอ๊ตก็ขับ CVR 13สีเหลือง
ครับแล้ว
อืม
แล้วก็พี่กีกี้คงไม่
ก็สุด
แล้วพี่กี้
ต้องบอก
ครับผม
<laughs>
นะศักนานา
ครับศัก
นะอันนั้น
ค่ะ
นานา
คือจะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นยุคที่2หรือ
เจ
ครับ
ว่าเป็นยุคเริ่มต้น
เนอเรชันแรก
ครับเป็น Generation 2
ครับผมแล้วในช่วงของ
อ่าฮะ
Generation 2ของทีม PTT ตอนนั้นเนี่ยอันดับของทีมตอนนั้นเป็นไงบ้างในการแข่งขัน drift รวมทั้งหมด
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
ผลตอบรับ
หลังจากที่มีพี่กี้เข้ามาก็คือพี่กี้เป็นคนที่เขา drift เก่งอยู่แล้วนะฮะเขาก็จะช่วย
อ่าฮะ
train น้องๆทุกคน
ครับ
นะฮะให้ฝีมือแล้วก็การพัฒนา up ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ได้ฮะ
อือฮึแล้วในส่วนของทีมอย่างที่บอกว่าตอนนั้นก็มีกันอยู่4คน
ครับ
ตอนนั้นนี่เรียกว่าการแข่งขันนี่มีการแบบมีการแบ่งแยกมีการวางกันไหมว่าคนนี้จะต้องขับสไตล์แบบนี้อะไรแบบนี้
ไม่มีครับ
ไม่มี
คือผมตอนนั้นคลาส B 2คลาสเลย B กับ A ลงได้ทั้ง2คลาสนะฮะแล้วก็พี่กี้พี่มิกพี่โอ๊ตเขาก็อยู่คลาส
อืม อือฮึ
A
ครับ
ซึ่ง3คนนี้ก็คือเขาก็จะวางแผนอยู่แล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายไหน
ครับ
อือฮึ
นึกออกไหม
ฝ่ายไหนอ่า
แล้วตอน
ใคร
อ่าอ่า
นั้นเราเป็นส่วนช่วยของทีมในฝ่ายไหน